สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับจากเด็กที่เคยร้องไห้กดดันในสนามนะครับมาวันนี้เธอปังครับกลายมาเป็นนักตบของไทยที่ขาดไม่ได้แล้วจริงๆนะครับในทีมชาติไทยซึ่งบอกเลยนะครับว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเธอโดนมาหมดแล้วนะครับทั้งคำติชมคำสบประมาทต่างๆแต่มาวันนี้เธอพัฒนาตัวเองจากที่เป็นคนที่มีพรสวรรค์และเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับแต่มาวันนี้ทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตบหรือการรับนะครับเด็ดขาดมากๆแล้วบุ๋มบิ๋มเป็นคนที่ทัศนคติดีมากนะครับเวลาที่ถูกต่อว่านะครับบิ๋มก็จะบอกเลยว่าไม่เป็นไรนะครับขอบคุณที่บอกมาจะฝึกฝนมุ่งมั่นทำให้เขาว่าเราไม่ได้อีกและก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับมาวันนี้เธอทำได้จริงๆได้ไปเล่นลีกตุรกีนะครับ2ปีซ้อนและกลายเป็นผู้ทำท็อปสกอร์ได้แทบทุกนัดในทุกครั้งที่ลงสนามนะครับบอกเลยว่าปังมากครับ